ผมว่าร้อยโทเค็นมันต้องออกแน่แหละนะ เฮ้ยออก ออกจริง แปดร้อยเจ็ดร้อยโอเค ไป อุ้ย นั่น ฮะ โอเค ผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมในคลิปนี้มาสุ่มมันนี่เลย รวมท่าทางแสนหวานวาเลนไทน์ต้องเมให้คุณส่งความรักได้ง่าย เพชร FreeFire ลดราคาพิเศษ หนึ่งพันห้าสิบสอง เพชรจาก สามร้อย บาท เหลือ เก้าสิบเก้า บาท รอเวลาเปิดขายทุกคนมาซื้อกันเลย ใช้เพียง ยู ดี เท่านั้น ซื้อแล้วรอเพชรเข้านะทุกคน เพชรเข้าแล้วได้จริงๆ ลดราคาวันละหนึ่งรอบเท่านั้น เว็บ Nookerzone รับเติมเพชร FreeFire ใช้เพียง ยู ไอ ดี มีรหัส FreeFire ขายเพียบ งบน้อยหลักร้อยก็มี สนใจเข้าลิงก์ใต้คลิป หรือค้นหา Nookerzone ได้เลย ซึ่งกิจกรรมนี้วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์เลยนะครับผม ตู้นี้ก็ใช้เป็นโทเค็นสากลนะผม ซึ่งเป็นรูปแบบรังผึ้งนั่นเองในแกผมนะ เออ ซึ่งในตู้มีร้อยโทเค็นนั่นเองนะผม เป็นอ่าตู้เขาเรียกว่าตู้สากลนะผม ตู้โทเค็นสากลนะ ก็จะมีท่าหัวใจนะผมในตู้ และก็เป็นท่านี้ท่าใหม่หรือเปล่าวะท่าเด็ดดอกไม้นะครับผม มีเสียงด้วย แล้วก็ ท่าที่แบบ ไม่สมหวังนะครับผม แล้วก็ท่าคู่นะครับผมสำหรับวันวาเลนไทน์เนี่ยท่าทำหัวใจอันนี้แล้วก็มีท่าคู่ตัวนี้เหมือนกันหัวใจเหมือนกันนะครับผมเนี่ยเออเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนแล้วก็หัวใจนะครับผมแล้วก็มีท่านี้นะผมเป็นแถบสีแดงเป็นท่าใช้ทั้งทีมนะครับผม ซึ่งผมมีโทเค็นสากลเหลือที่ห้าสิบสองโทเค็นในกิจกรรมที่แล้วนะไม่รู้ว่าเหลือในอันไหนหรอกนะครับผมนะซึ่งอันนี้นะผมเป็นท่าแถบแดงนะผมเป็นท่านี้ก็ใช้หนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะผมส่วนท่านี้นะผมเด็ดดอกไม้ท่ารักท่ารักไม่รักรักไม่รักนะครับผม ถ้ารักไม่รักก็ใช้อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเก้าโทเค็นท่านี้นะผมใช้อยู่ที่หกสิบเก้าโทเค็นท่านี้ใช้หกสิบเก้าท่านี้ก็ใช้หกสิบเก้านะซึ่งในตู้มันไม่มีนะผมท่านี้มันมีให้แลกนะครับผมแล้วก็ท่านี้มันมีให้แลกเหมือนกันนะผมไม่รู้ว่าใช้กี่โทเค็นนะผมเพราะว่าผมมีแล้วเหมือนกันนะครับผมนะ พวกนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใช้กี่โทเค็นน่าจะใช้ประมาณหกสิบเก้าปะน่าจะใช่นะครับผมนะ โอเคผมก่อนที่ไปดูผมสุ่มเนี่ยทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยผมมีเพชรที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบเอ็ด เพชรนะผมเรามาดูกันว่าผมจะหมดสักกี่เพชรนะสำหรับผมอยากได้เป็นท่านี้เลยถ้าใช้ทั้งทีมนะผมเนี่ยเป็นท่ากดแล้วก็ให้เพื่อนในทีมมาใช้ด้วยในเคสผมนะเออถ้าใส่แถบสีแดงเนี่ยใช้หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าโทเค็นนะผมมีโทเค็นแล้วห้าสิบโทเค็นเอ้ยห้าสิบสองโทเค็นนะผมมาดูกันว่าผมจะหมดสักกี่เพชร เรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าหวังว่าจะมีอะไรออกในนี้ด้วยนะโอเค สุ่มกันไปครับผมไม่รอช้า ปั๊บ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 ได้ร้อยโทเค็นมา ร้อยโทเค็นออกจะดีมากแต่ยังไม่ออกนะครับผมนะผมว่าร้อยโทเค็นมันต้องออกแน่แหละนะเฮ้ยออก ออกจริง เนี่ย เฮ้ย ได้ละ ผมได้ละ ผมแลกได้ละ เอาดี เฮ้ยสุ่มสองครั้งเองนะสองครั้งเองเออปีคลิปเลยปะ ปีคลิปเลยปะ โอเค เนี่ยสองครั้งผมได้ท่านี้เลยนะครับผมได้ร้อยโทเค็นบอกเลยดวงโคตรดีสองครั้งก็สามร้อยเพชรเท่านั้นนะสุ่มสองครั้งหมดแค่สามร้อยเพชรเองเว้ยได้ท่านี้เลยอ่ะเออดวงดีไปไหมแต่ว่าผมไม่เอาแค่นี้หรอกซึ่งมันได้สามร้อยเพชรผมก็จะสุ่มภาคประมาณหนึ่งพันเพชรละกันนะผมมาดูกันว่าผมจะได้ไหมระหว่างท่าพวกนี้นะเออ อีกหนึ่งพันเพชรไม่ใช่ดิอีกประมาณ อ่ากี่เพชรวะ แปดร้อยเจ็ดร้อยโอเคไป อุ้ยนั่น ฮะ อีกแล้วเหรอ เฮ้ยโทเค็นโทเค็นสามโทเค็นหนึ่งร้อยโทเค็นสองอันสองครั้งติดเลยเฮ้ยดวงดีไปไหมเอ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเกินไป เอ้ยแต่ดีว่ะเอาเลยดีกว่า เฮ้ย ผมหมดไปที่สี่ร้อยห้าสิบเองสองท่าละ เฮ้ยมาสุ่มอีกครั้งมาออกเลยหรือเปล่ามา ได้เลยปะ ได้ร้อยโทเค็นเองวะเนี่ยเมื่อกี้ผมไม่ได้ดูนะว่ามันออกร้อยโทเค็นให้ผมอ่ะเออครั้งนี้ยังไม่ออกครับทุกคนโอ้โหหรือว่าดวงผมจะหมดแล้ววะ ไม่น่าหมดมั้ง ไม่น่าหมดมั้ง โอเคตอนนี้ผมสุ่มไปกี่เพชรแล้ววะที่เจ็ดร้อยห้าสิบโอเคได้อีกประมาณครั้งสองครั้งนะครับทุกคน น่าจะได้อีกหนึ่งท่าอยู่นะ ถ้าออกร้อยอีกร้อยโทเค็นนี้น่าจะดีมากนะ โอเคผมได้อีกหนึ่งครั้งในแค่ผมโอเค ครั้งนี้ก็ น่าจะเลยประมาณห้าสิบเพชรนะหวังว่าร้อยโทเค็นจะออกครั้งสุดท้าย ไม่มาครับผมแต่ไม่เป็นไร ได้สามท่าเลยเอาอะไรท่าอะไรดีวะ อันสุดท้ายเอาท่าอะไรดีวะสามท่านี้ท่าอะไรดี ผมเอาท่านี้แล้วกันนะครับผมเนี่ยเออท่านี้ดีกว่า โอเคคำนวณดีคำนวณดูละเออเอาท่านี้นะน่าจะดีสุดละ เออถ้าผมเก็บหมดทุกอันเนี่ย ผมว่าน่าจะหมดประมาณแค่ประมาณพันห้านะ เดี๋ยวผมจะมาดูสุ่มดูว่าถ้าผมหมดพันห้าผมจะได้อีกหรือเปล่าเพราะว่าถ้าจะหมดพันห้าสุ่มได้อีกสามครั้งนะเพราะว่าตอนนี้ผมสุ่มไปประมาณกี่ครั้งไม่รู้แต่ว่าเหลืออีกสามครั้งจะครบพันห้าเพชรนะครับผมนะพันห้าร้อยนะโอเค ดูกันว่าจะได้อีกร้อยโทเค็นหรือเปล่าถ้าได้ร้อยโทเค็น ผมจะเก็บไว้ใช้กิจกรรมหน้าอย่างคุ้มๆเลยนี่ครับผมนะต่อมาครั้งนี้ครั้งที่สองนี่ครับผมนะ ร้อยโทเค็นต้องมาแล้วปะ หรือว่าถ้าออกมา เฮ้ยยังไม่ออกว่ะร้อยโทเค็น เฮ้ยผมว่าครั้งนี้ผมได้อีกท่าเลยนะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มันออกท่าซ้ำทุกคน ออกท่าซ้ำมาได้โทเค็นมาปะ ได้มาห้าอันเลย เฮ้ย หนึ่งพันห้าร้อยเพชรได้เกือบทุกท่าดี จัดมาอีก โอเคจัดเลยครับทุกคนเนี่ยท่านี้โคตรเท่เออ เป็นท่าคู่โคตรเท่โคตรสวย ซึ่งท่านี้ผมไม่จัดละกันนะเพราะว่าแบบไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ท่านี้นะครับผมนะถึงมันจะสวยก็เถอะคุ้มมากบอกเลยใครจะคุ้มเท่าผมเนี่ย โอเคผมทุกคนส่งคะแนนสำหรับรวมท่าทางแสนหวานของ เดือนกุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นั่นเองนะครับผมก็จัดแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย เพชรได้ทั้งสี่ท่าเลยอ่ะโคตรคุ้มแล้วโทเค็นออกรัวๆโอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็มีวันนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับผม